สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผม วันนี้นะครับผมเนี่ยก็ได้มากับเพื่อนผมนะครับ
สวัสดีครับผม เอ็น โอ ที นะครับผม
ก็ฝากเข้าไปติดตามเพื่อนผมเลยนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนเนี่ยจะพาผมเนี่ยไปหาท่านฤาษีนะครับผม
ใช่ผมจะพาไปหาท่านฤาษีเพราะตอนนี้ท่านฤาษีป่วยหนักและเพื่อนผมก็ไม่เคยเห็นท่านฤาษีมาก่อนนะผม
ใช่ก็อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเนี่ยมาหาท่านฤาษีนะครับ ก็จะมาดูว่าท่านเนี่ย เป็นยังไงอยู่ยังไงนะครับผม
ใช่ แล้วผมจะเอายาไปให้ท่านด้วยเพราะว่าเอาที่แล้วผมมานี่คือแบบผมให้ยาท่านไปแล้วนิดหน่อยแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าอาการเขาจะดีขึ้นหรือยังครับผม
ครับผม
ผมก็เลยก็ต้องเตรียมยาไปให้ท่านด้วยพวกอะไรพวกนี้ครับผม
ใช่ครับ ก็ที่แรกนะผมเนี่ยจะพาท่านฤาษีเนี่ยไปหาเอ้ยไปปราบสมิงขาวนะครับผมแต่ว่า ท่านฤาษีเนี่ยไม่สบายนะก็เลยจะไม่ชวนไปดีกว่านะครับผมก็จะไปดูอาการว่าท่านเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่าครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมไปน็อตเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า
โอเคเราก็จะเริ่มเดินทางเลยครับ บอกก่อนนะว่าท่านฤาษีนี่มี มีเหมือนกับอะไรวะ
ลูกศิษย์เหรอ
ลูกศิษย์ใช่ใช่ผมมีมี
อ๋อมีลูกศิษย์ด้วยเหรอ
มีลูกศิษย์ด้วยนะครับ
ทางไหน
ขึ้นทางนี้ทางนี้ เขามีลูกศิษย์ที่คอยเฝ้าดูแลเขาอยู่นะครับ โดยอาการแบบ แต่ผมไปแต่แต่ตอนไปดูรอบที่แล้วก็อาการดีขึ้นมาหน่อยแล้วครับว่า ลุกขึ้นมากินของได้แล้วได้แล้วอะไรพวกนี้ครับ
วันนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยก็ได้เอายามาด้วยนะครับพี่ๆครับ
ใช่ผมเอายามาเพิ่มครับ
เดอร์เบอร์เนาะ
เราก็เดินมาได้
โอ้ยเราต้องปีน
นี่เราขึ้นขึ้นเขามานะครับ เราต้องพอถึงลำธารนี่เราก็ต้องเดินลงไปนะ บอกว่าช่วงนี้น้ำจะแห้งด้วยว่าไม่รู้ว่าท่านฤาษีแบบ หาน้ำสะอาดกินได้หรือเปล่าอะไรพวกนี้ แต่มี
แต่ว่าเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยเพื่อนแดงก็เพิ่งมาใช่ไหม
ใช่ใช่เออใช่เมื่อเช้าเพื่อนแดงมาให้ของอยู่ครับผม
เอาพวกผลไม้มาให้ท่านนะครับผม
ใช่ แต่ตอนนี้ท่านลูกเอ่อลูกศิษย์อยู่ก็ น่าจะปลอดภัยอยู่นะผม
เดี๋ยว วันนี้ผมก็เลยจะมาดูนะครับว่า เขาเนี่ย ป่วยหนักหรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะมา รอบหน้านะครับทุกคนรอบนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม
อ่าวันนี้ผมก็เร่งรีบเหมือนกันครับผม
คือกระทันหันนะพี่พี่ โห ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบ ฤดูแล้งใช่ไหม
ใช่ใช่ตอนนี้ระวังระวัง
ร้อนมาก ไปได้ไหม
ระวัง และอีกตัวหนึ่งตัวนั้นที่เองจะพาลูกศิษย์ไปล่าไปป่านี่คือดูร้ายมากเลย
มันดุร้าย
ใช่หรอ
ใช่ มันทำร้ายน้องต้นไผ่ด้วยไง
แต่ฝั่งลูกศิษย์เราก็ ผมว่าลูกศิษย์ผมก็
ต้องให้ท่านฤาษีเนี่ยอาการดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะ
ใช่ อาคมท่านลูกศิษย์พวกผมก็เก่งกล้าอยู่นะ คือแบบเคยไปเคยปราบสมิงอยู่
ใช่เหรอ
ใช่เคยปราบสมิง
น่าจะปราบสมิงขาวได้อยู่นะ
ใช่น่าจะได้
โอ้โหติดพอด
แต่อาจจะตึงหน่อยเพราะตอนนี้เขาต้องรอเขาอาการดีขึ้น
ใช่ครับต้องรอเขาอาการดีก่อนนะครับพี่พี่ ก็ผมเนี่ยจะต้องมา นำของกิน ของใช้อะไรต่างๆเนี่ยมาให้เขาบ่อยๆนะครับ
พวกผมก็จะผลัดกันมาดูกับเพื่อนนะครับว่าท่านเป็นอาการจะดีขึ้นหรือเปล่าผมก็พาเพื่อนผมมาดูเพื่อ เพื่อผมจะได้เผื่อเขาว่างก็ให้เขาพาไปลูกศิษย์ได้
แบบรอบหน้าคือเรา ผมเนี่ยจะได้มาตัวคนเดียวได้นะครับพี่พี่ นี่ใช่ไหมลำธาร
ใช่ที่นี่ใกล้ถึงลำธารแล้วครับ
โอ้ยลื่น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 
เราก็ ง่ายมาก
อึ๊บ
คือน้ำแห้งดิ โอ้น้ำแห้งจัดเลย
โห น้ำเป็นแบบนี้เนี่ยท่านจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
นั่นเลยสิ ผมก็เลยต้องเอาน้ำมาให้ท่านตลอดนะตอนผมขึ้นมา
โอ้ยแต่ว่ามีปลาด้วยนะ
มีปลาตัวเล็กอยู่ น้ำแห้งนี่มันไม่กล้าไปมันไม่สามารถไปไหนได้
โอ้โหน้ำเย็นน้ำเย็นนะครับพี่พี่ครับ
ใช่ผมเนี่ย แต่แต่คืออากาศเย็นนะเพราะเราอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยครับ เราอยู่ใต้คืออากาศเย็นมากครับผม
ท่านนี่อ่าสื่อสารกับเราได้ไหม
เขาต้องพูดเป็นภาษากะเหรี่ยง
อ๋อเป็นคนกะเหรี่ยง
ใช่เป็นคนกะเหรี่ยง ผมว่าแต่ก่อนน้ำน่าจะขึ้นถึงนี้นะครับผมเพราะว่าล่างมัน
ใช่ใช่นะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันเป็นเสียงอะไร
ใช่ครับ ผมว่าจะเป็นสัตว์สักอย่าง ยังจะฝั่งโน้นนะครับทุกคน
อ๋อ
โอ๊ย
ทูระปอมาอิตาลีแล้วก็ปล่อยมาขังเธอเนี่ย
นี่ เรียบเดินต่อนะครับทางนี้ทางนี้
ฟังไหนเพื่อน เราต้องตามนี้ไปใช่ไหม
ใช่ตามมันลงตามน้ำเลย
เดิมหัว ดิ อืม
ระวังระวังไม่ค่อยดี
อึ๊บ นี่เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับตอนนี้คือน้ำเนี่ยแห้งเยอะเลยนะ
แต่แถวนี้มันนี่คือแบบนกเยอะนะครับพวกสัตว์อะไรพวกนี้มาเยอะนะครับผม
ไป ใช่ อากาศเย็นไงตรงนี้
ใช่ เพราะว่ามันก็มีแต่ว่าท่านฤาษีคอยอยู่ด้วยกันไปเลยแบบรู้สึกปลอดภัยอะไรพวกนี้ครับ โอ้ลมเย็นมากผม โอเคครับเราก็จะเดินไปอีกสักพักครับ
ใกล้ถึงยัง
รอถึงถ้ำ น่าอีกสักพักหนึ่งถึงจะถึงเราก็จะเดินไปอีกสักพักหนึ่ง โอเคครับเราก็จะเดินไปอีกสักพักรอให้ถึงถ้ำฤาษีแล้วแล้วเรา
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันไปต่อเลยนะครับผม
ไปใหม่
ไม่รู้ว่าเหลือไกลหรือเปล่านะเหลือไกลไหมเพื่อน
อีกสักพักหนึ่งอ่ะ
สักพักหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปทุกคนไป
โอเคครับเราก็มาถึงหน้าถ้ำแล้วนะครับ
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วถึงแล้ว เพราะน่า
นี่เหรอ
มีลูกศิษย์ของท่านอาจารย์อยู่ข้างบนเห็นไหม นอนอยู่
โอ้นอนอยู่ดูทุกคน
ใช่ใช่น้องนอนอยู่ครับผม
แล้วท่านอยู่ไหน
ที่ท่านอาจารย์อยู่ในถ้ำ
นู่นนะครับทุกคน
ท่านอาจารย์นั่งอยู่นะผม
น้อง นอนอยู่นะลูกศิษย์ของ
เดี๋ยวเรื่องโคโค่
哦，
น้องก็ถามว่าผมมาทำไมครับผมมาผมบอกว่าผมมาหาท่านฤาษีนะครับ
โอ้นี่ไงทุกคน
ท่านฤาษีอยู่ที่นี่
我飞机回去了。
ท่านฤาษี
นี่นี่เออ
嗯，
โอ้โห
โอเคโอเคพ่อ
เออ เออเออชื่อค่ายนางเมยอ่ะ
นี่ไงทุกคน
ยีเด้อ ยีเอา ยี
เขาบอกเขาดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่นี่ก็จะเป็นแตงโมนะที่เพื่อนแดงเอามาให้กินหรือเปล่านะครับ เศษซากยังอยู่นะ
没时间呢。
โอเคครับเดี๋ยวผมจะมอบ พวกยา ให้ท่านนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปตั้งกล้องไว้ก่อน
เนี่ยมาละ
你帮我吃。
ผมว่าลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ลงมาเองเลยนะครับ ผมว่าเริ่มชินกับผมมากแล้วนะครับ
อ๋อแต่ว่าท่านเนี่ยอยู่ข้างในนะครับพี่พี่
เดี๋ยวผม ใช่ ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์ลงมาหาผมแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ ผมว่าน่าจะชินกับผมขึ้นมาหน่อยแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วผมจะไปมอบยาท่านครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ๆเนี่ยได้ชมกันแบบใกล้ๆไปเลยแบบ ชัดๆไปเลยนะครับ นี่นะ พ่อนางน็อต
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้ท่านก่อนนะ
เราจะไปกราบไหว้ท่าน
ไปเพื่อน
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเลยครับเข้าไปก่อนเลยครับ
ตอนนี้จะมาบ่อยหน่อยนะ
โอเคนะทุกคน เดี๋ยวผมจะย้ายครับ ไหนยาเพื่อน
โอเคจัดเลย
แล้วผมก็จะน้ำ ผมจะน้ำให้ท่านด้วยนะครับ
มีน้ำด้วยนะ
ดูอาการอาการท่านน่าจะดีขึ้นมาแล้วครับ
มึงเราไป มึงเราไปจับดีว่าตัวเขาร้อน
ผมลองไปเช็คอาการ
ลองเข้าไปเช็คดูอาการ
ไม่โดนไม่โดนคนเลยเลย วันนั้นคือจะเลยมีอ่ะ นี่เหรอ โอ้ยมั่วหน่อยจะเดินไหนก็ไทยไปมั่วหน่อย จะชั่วโมงไหนก็ไทยก็
เป็นไงบ้างเพื่อน
อ๋อ ผมบอกว่าเขาว่า อาการดีขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับว่า
อืม แต่ว่าท่านอยู่ข้างในนะพี่ๆครับแล้วก็มีแบบ
เพราะว่า ใช่
อ่าลูกศิษย์ใช่ไหม
พอเพื่อนแดงก็เมื่อเช้าก็มามอบให้ยาและพวกผลไม้เหมือนกันนะผม ก็กิน
ดูไม่รู้พี่เจอบ้างนะอยู่ข้างในนะครับมันมืดนะครับ
ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์นี่คือ เฝ้าอาจารย์ตลอดนะครับว่าไม่ห่างเลยเพราะว่ากลัวอาจารย์แบบเป็นอะไรขึ้นมาอะไรพวกนี้
แบบกลัวว่าอาจารย์ไม่สบายอย่างเงี้ยนะ
ใช่กลัวอาการหนัก
แล้วนี่นะพอดูบ้า
อืม
แล้วนี่นะพอดูบ้าหน่อย นี่นะทุกคน ท่านเนี่ยก็อยู่ในถ้ำนะ แล้วก็ตรงนู้นเหมือนจะมี อะไรนะคืออะไรนะตรงนู้นนะ
ห้างเก่าครับผม
เป็นกระต๊อบหรือว่า
น่าจะกระต๊อบใช่ผมน่าจะกระต๊อบ
แค่ล่ะ
แต่ระวังนะฝั่งข้างล่างนี่คือ เพื่อนผมเพื่อนเล็กก็แหละ บอกว่าสมิงมัน จะขึ้นมาอยู่รอบหนึ่งครับผม
อืม
สมิงสมิงตัวดุร้าย
ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้นะเราก็ได้กราบไหว้ท่านฤาษีแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูข้างล่างนะครับว่า
อันตราย มันขึ้นมาฝั่งนี้รอบหนึ่งครับผมโอ้โหสู้กับ
มันเป็นอะไรนะข้างล่างนั่นอ่ะ
สู้กับลูกศิษย์ของท่านฤาษีนี่คือแบบ โหโหดมากครับผม
ตรงนั้นเหมือนแบบน้องต้นมันเคยอยู่ปะ
อันตราย น่าจะใช่นะ
โอ้เคยไปอยู่นู่นนะด้วย
โอ้แป๊บเดียวขึ้นมาครับ ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์
เมื่อกี้เนี่ยนั่งอยู่ข้างล่างนะ
โอ้โหเร็วมากเพราะผมไม่รู้สึกตัวเลย
เดี๋ยวไปจะช่าง
ขึ้นอยู่ข้างบนนอนแล้วครับผม เมื่อกี้ผมผมว่าเขาน่าจะ
เดี๋ยว
ไม่คุ้นเพื่อนผมแล้วว่า
เขาไม่ทำอะไรใช่ปะ
ผมไม่ทำอะไรหรอก
อึ๊บ อ้าว
เราก็จะไปดูข้างล่าง
อันนี้มันเป็นเม็ดอะไรเม็ดต้นทรายอ่ะ
ใช่มันเป็นเม็ดลูกไม้ต้นไทรนะครับผม เพราะว่าเสื้อที่แก่ ตัวที่ดุดุ มันเคยขึ้นมาฝั่งนั้นรอบนึงเหมือนมันรู้ข่าวว่าถ้าฤาษีไม่สบาย
อืม
มันจะมา ทำร้ายท่านฤาษี
ขึ้นมานั่งได้ป่ะเนี่ย โอ้แต่ว่า
ไม่นานแล้ว
นานแล้วนะครับพี่ เอฟ ซี
เฮ้ยระวังระวังระวัง
มันนานแล้วดูดิ คือสภาพเนี่ยเก่ามากเลยนะครับ
ผมไม่รู้ว่าไอ้เสือตัวนั้นขึ้นมาทางไหนน่าจะเป็นทางนี้ เพื่อนเพื่อนเล็กบอกว่าสู้กันนานอยู่นะครับผม
เจอไหมทุกคนดูดิลูกศิษย์ของท่านฤาษีนี่คือแบบนั่งมองเรานะ
อยู่นู่นนะครับ
ไม่รู้ว่าน้องเขาเนี่ยจะทำร้ายผมหรือเปล่านะผมจะเรียกเขาว่าน้องนะครับ
โอ้ยน้องเขาไม่ทำร้ายน้องเขาเป็นดีครับ เชื่อฟังเชื่อฟังท่านฤาษีมาครับ คอยดูแลท่านฤาษี มาตลอดผมผมว่าน้องเขาน่าจะเป็น คนไอ้น้องเขานี่น่าจะโดนท่านฤาษีเก็บมาจากในป่านะผมว่า
อืม น่าจะ
โอ้ยตอนนี้อากาศเย็นนะอากาศเย็นมาก
เสียงนกเสียงนกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับทุกคน
เพราะมี ทุกคนสังเกตดูนะครับรอบๆป่านี่คือแบบ แห้งหมดแล้วครับยกเว้นตรงนี้ครับตรงที่ท่านฤาษีอยู่นี่คือจะเขียวอย่างเดียวครับผม
จริงทุกคนเจอไหมคือแบบต้นไม้เนี่ยเขียวเลยนะ
คือรอบๆป่าครับแห้งหมดเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย โน้ตกูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากข้างล่างอะ
เฮ้ยขึ้นไปหา ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
ไปไปรีบขึ้นไปหาท่านก่อน อาจจะเป็นสมิง
เสือตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้องระวังข้างในนะ ถ้าเสือตัวนี้จะมีตัวนั้นมาเราก็ต้องสู้เราก็ต้องปกป้องท่านฤาษีด้วยเพราะตอนนี้เขา
อะไร ไม่สบายใช่ไหมท่านอะ
ใช่ใช่
มาในกระเป๋ามีมีดหมออาคมอยู่
ถ้าถ้ามันขึ้นมาเราก็ต้องสู้ด้วย นี่จะฟังข้างล่างครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาหรือเปล่าผมว่ามันแอบมองเราอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม
เสียงอะไรวะ จักรจันทร์ร้องเหรอ
น่าจะจักรจันทร์โอ้ยร้องใกล้ๆอ๋อเนี่ยมันร้องตรงนี้
ใช่เพราะว่า เสียงจักรจันทร์ร้องเยอะนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้หน้าแล้งนะคือจักรจันทร์เนี่ยจะ
ใช่
ร้องเยอะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่ค่อยร้อน ร้องเยอะเท่าไหร่นะ
ใช่
อีกไม่กี่เดือนน่าจะร้องเยอะ นะครับ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย เอาไงต่อดีเพื่อน
เราก็จะกลับกันแล้วแหละเพราะว่าเราไม่อยากจะรบรบกวนท่านฤาษีมากเพราะว่า
เดี๋ยวผมจะลงกลับไปซื้อของมาให้ท่านนะครับผม ไม่รู้พี่เจอกันชัดหรือเปล่านะ ดีดูเปล่าดีอ่ะ
อืม
ดีดูเปล่านะ
อืม แต่เราก็
นะ
นี่รู้แล้วใช่ไหมเรารู้แล้วเราก็ต้อง
ใช่ใช่รู้แล้วว่าอยู่เนี่ย
ผลัดกันมาดูท่านด้วยนะว่าพอท่านไม่สบาย
มันมืดนะครับทุกคนครับ
ใช่ตรงนี้มันมืดนะครับมองไม่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
เราก็จะมาผลัดกันดูแลท่านนะครับเพราะว่า เพราะว่าเราก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้ว่างตลอดนะครับผม เราก็ต้องผลัดผลัดกันมาดูแลท่านนะผม
เอาไงเดี๋ยวเรามานั่งเป็นเพื่อนท่านก่อนสักสัก พักหนึ่งไหม มาดูอาการว่าท่านจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ให้ท่านนอนก่อนมั้ง ให้ท่านนอนก่อนไหม
เดี๋ยวเราก็จะนั่งแบบนั่งดูท่านก่อนไง
ใช่
ถ้าท่านนอนแล้วเนี่ยคือเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านไง นะครับผม ท่านอยู่ข้างในนะครับ อ่ะก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมา นั่งอยู่เป็นเพื่อนท่านดีกว่านะครับผม
เราจะนั่งเป็นเพื่อนท่านสักพักนะครับผม
ใช่ถ้าท่านท่านฤาษีนอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับ นะครับ โอเคทุกคน
คุณพ่อ พ่อผมไม่อ่ะ โอ้
น้องบอกว่าท่านฤาษีนอนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับท่านฤาษีนอนแล้วครับเราก็จะไม่รบกวนท่านแล้วนะครับเราก็จะ เตรียมตัวกลับ
ให้ท่านเนี่ยพักผ่อนก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยว ไม่แน่เดี๋ยววันนี้ผมจะกลับมาต่อก็ได้
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะนำพวกผลมงผลไม้เนี่ยมาให้ท่านนะครับผม ก็เดี๋ยวเราน่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ
ใช่เราจะกลับบ้านกันแล้วครับผมเราจะไม่รบกวนเขาเพราะเขานอนแล้วครับ
ไป ไปเพื่อนเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า แต่ว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยคือแบบดีมากเลยนะแล้วก็ดีนะที่ท่านเนี่ยมีลูกศิษย์นะครับผม
มีท่านลูกศิษย์เออมีท่านลูกศิษย์มี ลูกศิษย์คอยดูแลนะครับผม
ใช่มีลูกศิษย์คอยดูแลนะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะเห็นลูกศิษย์เนี่ย นวดแขนนวดขาให้ท่านนะครับผม
ใช่ ดีครับผมว่า ผมว่าลูกศิษย์ท่านเนี่ยรักรักท่านมากครับเพราะว่า ดูแลท่านดีมาก
ไปทุกคน คือตอนนี้ผมก็รู้แล้วนะครับว่าท่านฤาษีเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ
เราก็จะ
ขึ้นมาหาเขาบ่อยๆหน่อยนะเพราะว่าท่านเนี่ยก็ตอนนี้ไม่สบายนะครับผม
ดังนั้นก็ฝากดูแลด้วยนะเพราะถ้าบางที พวกเราคนก็ไม่ว่าง
เราต้องสลับสลับกันขึ้นมานะเราเนี่ยจะต้องขึ้นมาหาท่านบ่อยๆหน่อยนะ
ใช่
เพราะว่าท่านอยู่แบบนี้คือบางทีท่านอาจจะไม่ได้กินอะไรนะ ก็ต้องนำของกินมาให้ท่านเยอะๆนะครับ
น้ำก็เริ่มไม่มีแล้ว
มาทุกคนเดี๋ยวผมปิดคลิปเลยดีกว่าก็ โอเคครับทุกคนใครที่ชอบนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมเนี่ยจะนำผลไม้ของกินเนี่ยมาให้ท่านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่า
ไปครับ
ไปครับผม